สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ <coughs> พามาดูกล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทองปีนี้ ไม่ได้กินดีเลยนะคะ นี่ค่ะ หักหมดเลยนะคะค้ำคอเครือก็หักนะคะ นี่ค่ะ เครือนี้ยังไม่ได้ค้ำนะคะ ส่วนเครือนี้ค้ำแล้วก็หักนะคะ เครือใหญ่กว่าต้นนะคะนี่ค่ะ ลูกกำลังสวยๆเลยนะคะ หักหมดเลยนะคะ ปีนี้ ขนาดมีป่าไม้ร่มไม้บังนะคะ ยังหักได้เพราะลมมาแรงและเป็นลมหมุนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะละกอลูกกลมนะคะ หลายๆคนคงลุ้นกันว่า มีเม็ดไหมไม่มีเม็ดนะคะ นี่ค่ะ ก็สอยเอาไปให้น้องหมากินบ้าง น้องกระรอกลุยเละเลยนะคะ วันนี้ก็พามาดูเรื่องกล้วยๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วย งาช้างนะคะ อันนี้สูงมากนะคะ สูงมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ นี่คือกล้วยงาช้างนะคะ อลังการมากนะคะ อันนี้อยู่สูงประมาณ 4-5 เมตรแล้วนะคะ รอบกอเขาก็หน่อเยอะนะคะ นี่ค่ะ หน่อเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ยังไม่รู้จะหาวิธีทำยังไงนะคะ จะเอาหน่อออกได้ เพราะหน่อเขาติดติดกันหมดนะคะ วันนี้ก็พามาดูเรื่องกล้วยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกก็ระดับเดียวกันหมดนะคะ กล้วยหอมมาเลยมี2เครือนะคะ อันนี้ แล้วก็ปลูกไว้2กอ FC ของบ้านพยอมจากอำเภอโคกสำโรงนะคะ ส่งมา เอามาให้นะคะ ว้าว มีเครือนู่น อยู่ในซอกนู้นอีกเครือหนึ่งแน่นึกว่าจะมีแค่ตรงนี้นะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้วยหอมนาคนะคะสำหรับกอนี้ นี่กำลังออกปลีใหญ่มากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเครือแล้วนะคะ อันนี้มีแค่4หวีนะคะ ลูกไม่ค่อย เครือไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แห้งแล้งมากๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะละกอนะคะมะละกอที่บ้านพยอมซื้อต้นเขามาปลูกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่ พันจักรพรรดินะคะ ไม่รู้จักรพรรดิจริงหรือเปล่านะคะ ก็คงจะรากติดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแคนะคะ เป็นแคสูงนะคะ แคดอกขาวแคสูง ที่เขาบอกว่าเขาขายกันเขาปลูกกันตามข้างถนนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแคเตี้ยนะคะ เมื่อวานนี้เก็บไป ได้กำมังใหญ่ๆเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมีหนอนมากินดอกอีกแล้วไง อันนี้เริ่มมีฝักนะคะ เดี๋ยวจะเก็บฝักไว้ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะคะ ว่าจะลองตัดกิ่งเขาไปปักชำยังไม่ได้ทดลองเลยนะคะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ลมหนาวพัดแรงจัด ส่วนอันนี้ก็เป็นข่านะคะ เริ่มใบไหม้อีกแล้วตอนนี้ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่ อันนี้มะนาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ พอเอาลงดินแล้วโตไวมากเลยนะคะ ใบเป็นอะไรเอ่ย มีหนอนม้วนๆลังๆ <coughs> ใบเริ่มสวยแล้วนะคะ ก็ต้องโรยทั้งเกลือนะคะ โรยทั้งขี้เถ้า แล้วก็รดน้ำให้เยอะๆให้เขาซึมลงข้างล่างนะคะ เพื่อกันปลวกกันมอดแมลงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้กอใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะต้องรื้อกอแล้วนะคะ เพราะว่ากอนี้รู้สึกว่าจะมีเชื้อโรคนะคะ เริ่มแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพิ่งจะมารดเมื่อวันก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศที่บ้านไร่วังพยอมนี่แห้งแล้งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องขยายแล้วก็แยกไปไว้ในสวนคุณตาบ้างนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเรื่องกล้วยๆกับพืชผักสวนครัวของบ้านไร่วังพยอม แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ